เคยคิดกันไหมคะว่าโลกนี้มันมีข้าวมันไก่แล้วทำไมมันถึงไม่มีข้าวมันเป็ดบ้าง
ทิ้งภาพจำเดิมๆแล้วตามพวกเราเข้ามาในร้านนี้เลยค่ะ
ใช่แล้ว ร้านนี้เขาเอาเป็ดมาต้มจนได้เนื้อที่หวานนุ่มเด้งหนึบและไม่เหลือกลิ่นสาบใดๆมากวนใจ
กินคู่กับข้าวที่หุงด้วยน้ำต้มเป็ดแล้วตามด้วยน้ำราดสูตรทางร้านที่ได้รสผงกะหรี่กับผงพะโล้นิดๆได้รสที่ลงตัวกินแล้วไม่เหมือนใครเลยค่ะ
ร้านยังมีข้าวหมกให้เราเลือกกิน เอามาโรยหอมเจียวกรอบๆแล้วผสมกับน้ำจิ้มพริกรสเปรี้ยวอมหวานหน่อยๆ ตอนกินจะได้กลิ่นขมิ้นกับขิงจางๆค่ะ
น้ำซุปเขาใช้มะนาวดองมาปั่นจนละเอียดเพื่อเอามาปรุงเพิ่มกับน้ำต้มโครงเป็ด
ซดแล้วสดชื่น หอมกลิ่นมะนาวดอง ตัดเลี่ยนได้ดีเลยค่ะ
เมนูต่อมาร้านจะเอาข้าวหมกมาทำเป็นข้าวต้มเป็ดใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวผักชีฝรั่ง
หน้าตาแบบนี้ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ใครมาห้ามพลาดเลยนะคะ
ร้านยังมีเมนูอื่นๆให้เราเลือกกินอีกเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวไก่อบหรือข้าวหมูอบ
ร้านชื่อแควกแควกข้าวมันเป็ดอยู่ในซอยมหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ
เปิดทุกวันเลย แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ